แก้วมันนี่เบี้ยเบี้ยที่ยั่งเลยครับนี่ เอาไว้ถ้าสาม อันนี้เป็น เพิ่นโยงโยงหญ้าออกแล้วอ้ายปวดขา
ของเพิ่นดอกว่ามันของเฮา
ของเพิ่น เพิ่นโยงหญ้า
บ่ของเขาเจ้า ของพ่อใหญ่อั่นงา
พริกขาวบ่
แม่น
เอ้าเบี้ย
เขาเจ้ามาลกเอาไปสาบกัน
เบี้ยนี่กัน
ของเขาเจ้าแม่นหมด
กล้าไหมกัน
อันนั้นของเฮาอันกล้าไหม แม่นของพี่น้องเขาเจ้า มากล้านำ
ขนาดแป๊บเดียวดินแข็งนะ
ลงเปียกเด้ บ่เลว บ่ได้ไปลบผู้ใดไหม
อันนี้เบี้ยกาไหม
เข้าไปได้นี่
ต้นน้อยๆเอาครับ
ไผก็ให้เอาผ่าแม่แม่บอกว่าถุงยาง
ต้นสุดคู่ สุดคู่เลย ฮอดพี่
เออหมอยกับหมอยเป็นรถ
ป๊าดขึ้นดีเนาะ
ถึงดีโพดมันยกมันแดดจ้า คนหดก็ให้บ่เปียกให้
ครับนี่
ผู้มาหด
สองแม่ลูกมายอง
กี่ข้านหด โอ้
อุ้ย <laughs> นึกว่าอันซับเคิง
พอมึงอัน อันตอนนี้ก็บ่หดดินี่มันแม่ดิหดให้งานก็ได้
<laughs>
เช้านี้มาตรวจโรคเอา
อ๋อเพิ่นจะปลูกแล้วติ
ซ้ำแล้ว เล่าไว้เถอะสามนี่นี่เล่าแล้วก็ดิ
โอเค แปลว่าบ่ใหญ่ปานใดตัวนี้ ก็เลย บ่ใช้หลาย
เจ้ามัน มันก็เฮาอยู่ เอาพักมาบังดู ไปตีไปเฮา
เอามาแม่มาเข้ากล้องมา
มาเขา เขามาเขา ไปซื้อบักสมมาบาทกัน เออ
อ้อย ไทบ้านตะกี้ก็บ่มีไผแก่เข้ากล้องดอก ซุมีซุมื้อนี้นี่โอ้ย มีแต่ผู้อยากเข้าแหล้วกล้อง ปีเตอร์มันร้อน โอ้มื้อเช้าครึ้มครึ้มครึ้มนึกว่าสิแบบ นึกว่าสิครึ้มหมดมื้อ ที่ไหนได้โอ้โห ออกมาทุ่งแดดแรง อืม เบิ่งเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดคือจั่งมื้อนั้นล่ะคือจั่งเสียหญ้ามื้อนั้นล่ะ แต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดมื้อนี้นี่เฮ็ดลงลงเลิกกว่าเก่า มาแม่พ่อใหญ่หำ โอ้ยขี่จักรยานสบายใจเฉิบอีหลีว่ะ
นะ ย่องแล้วไอ้ หญ้าแข็ง ที่ละคันลงเปียก
แต่ว่ามันก็ติดดีเดะ
นี่ต้อง ติดอยู่ เนี่ยสองมือ
อืม ยามเพิ่นยงครับ
อันนี้เจ้าว่า
เพิ่นเฮ็ดลงเลิกกว่าเก่า
ว่ามาย่อง
มื้อนั้นแค่ขวดหญ้าซื่อ มื้อนี้ล่ะ
เจ้า
อืม เพิ่นยง
ข้าตะหลินเลย บ่มีฝากผัวสิ เว่าพื้นผัวใส่ออกขีด
<laughs> เป็นเรื่องธรรมดา <laughs>
ให้ซ้อนลง
โอ้ย มันก็ลมอยู่เห็นว่า
ลงอยู่ดอกลูก เราก็ว่าบ่พอมือทำนี่แล้วว่า
อ่ะ นี่ครับ มื้อนั้น มื้อนั้นมาโยงหญ้าออกเด้อครับนี่ มื้อนั้นมาโยงหญ้าออกฝั่งนี้ ไปพู้นละฮอดร่มพู้นละ บัดนี้ เพิ่นก็เลยเฮ็ดทางนี้มาอีกครับ มื้อนั้น คลิปก่อนหน้านี้นะครับ เคยพามาเบิ่งนะครับ น้ำคูนี่โอ้ มีแต่หญ้า น้ำร่องมีแต่หญ้า อันนี้ก็ไคแหน่อยู่ เพิ่นขูดหญ้าออกมันก็เทิงตายแหน่ เทิงบ่ตาย แต่ก็ แต่ก็ต้อง ก็ต้องกวาดหญ้าออกนะครับ เพราะว่า ถ้าบ่กวาดออกนี่ มันจะต้นใหญ่ แล้วก็ มันจะเอาออกยากนะครับ แล้วก็ อีกอย่างก็คือถ้าเราบ่กวาดออกเนาะ มันเฮ็ดให้หน้านี่แม่นบ่นี่เห็นบ่ นั่นเห็นบ่แปลงแถวนี้ แถวนี้ยุงเอาหญ้า ยุงเทิงยุงดินเทิงเอาหญ้านะครับ แถวนี้นี่ บ่ได้เอา กวาดแต่หญ้านะครับนี่แถวนี้บ่ได้ยุง มันก็ อ่า หนึ่งล่ะ การยุงก็เฮ็ดให้หน้าดินบ่แข็งนะครับ ต้นพริกมันก็ได้ ใหญ่ ขึ้นนะครับ แต่ว่าคัน ไอ้คันเรายุงแล้วแล้ว มันก็เฮ็ดให้ ต้นพริกมี อากาศมีหยังเข้าไป อันนั้นได้นะครับ เชื้อราเชื้อหยังก็ทำลายได้ ก็ นี่ครับมันก็ดีไปอีกแบบนะครับ โอเค ถือว่าเพิ่นเฮ็ดได้เร็วอยู่ นะครับ สองสามคนนี่ ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงปลูกไม้นะครับ ปลูกไม้แล้วก็ฝนตกลง ถูกฝนตกลงแล้วก็ได้จักสามสี่มื้อ หญ้าขึ้นบัดนี้ครับ ก็ต้องมาโยงหญ้าออก ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ช่วงที่ต้องเร่งนะครับ เพราะว่า หญ้าก็เริ่มหลายนะครับ คัน คันโยงหญ้าบ่ได้ก็ ต้นพริกก็บ่งามทันนะครับ นี่ครับ โยงออกได้ก็สิประมาณนี้แหละ เป็นแป้นนะสินะครับนี่ นี่ครับ กับ ดูดีป่ะครับนี่ เห็นป่ะนี่แถวนี้แถวนี้คือโยงหญ้าแล้วที่ครับนี่ที่เดี๋ยวเห็นหอดโฮมนี่ครับ แต่ว่าหลังโฮมไปนั่นครับสังเกตมั้งนะครับนี่หลังโฮมไปนี่เขียวอมหลุมเลยเด้ หลังโฮมไป คือมันยังไม่ทันได้โยงหญ้านะครับ แต่แถวนี้โยงแล้วนี่ครับถือว่า ไข่นะครับนี่ นี่ครับ อันนี้ถือว่าโยงหญ้าแล้วนะครับ มันก็มีถึงต้น เหี่ยวว่าเหี่ยวนะครับนี่ เหี่ยวเป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่ามันห่อนนะครับต้นนี้อาจจะมีการ ติดเชื้อได้นะครับนี่ ก็ติดหยอดออกนะครับเหลือแต่เงา เหลือแต่กิ่งนะครับเพื่อว่า ให้มัน มีการแตกนอแตกกิ่งออกมานะครับ โอ้ต้นนี้ ต้นนี้มันจะล้มนะครับอันนี้ก็คือดามขึ้น เอาก้อนดินไปดามให้ขึ้นนะครับให้มันสูง นะครับ นี่ครับ อันต้นใดมันนี่ต้นนี้บ่โดน กระทบหยังก็ซื่นดี งามนะครับพร้อม ที่แตก กิ่งนะครับนี่บางต้นก็ หน่อยพดก็ได้แซมใบนะครับนี่ แซมใบเพื่อว่าต้นใดตายก็ได้เอาทดแทนกัน ครับนี่ครับอันนี้ย่องหญ้าไป เดี๋ยวก็ รอเบิ่งนะครับต้องรออีกไปจัก สามสี่มื้อพุ่นละครับรอใส่ฝุ่นใส่หยังพุ่นละครับ เพื่อเร่งต้นพริกขึ้นนะครับนี่ ครับครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับเด้อขอบคุณครับ